วันนี้จะมาแนะนำจาระบีเกรด A คุณภาพสูงในการดูแลเครื่องมือช่าง ตัวนี้ก็คือจาระบีขาว Super Lube ผลิตจากอเมริกา ตัวแพ็กเกจของเขามีหลายแบบให้เลือกมีทั้งแบบกระป๋องแล้วก็แบบหลอดบีบ ตัวนี้จะเป็นจาระบีขาวที่ผสมสารสูตรพิเศษ PTFE นะครับสามารถใช้งานได้หลากหลาย อุณหภูมิที่ทนได้ตั้งแต่ติดลบ 43 องศาจนถึง 232 องศา แล้วก็ยังเป็น food grade ด้วยเครื่องจักรที่ใช้ทำอาหารนี่ก็ไปใช้ได้ ถือว่าเป็นจาระบีที่สารพัดประโยชน์เลยนะครับสามารถทนแรงเสียดทานได้ดี แล้วเขาก็ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนด้วยนะครับการใช้งานก็ทนกว่าจาระบีทั่วไปถึง 4 เท่า การใช้งานก็หลากหลายไม่ทำลายตัวยางแล้วก็พลาสติก นี่เลยครับทนแรงเสียดทานแล้วก็แรงกดเป็นอย่างดีนะครับใช้มาดูแลเครื่องมือช่างแบบนี้ก็โอเค เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้น หรือว่าจะใช้ในงานทั่วไปนะครับเช่นบานพับประตูอย่างนี้ก็มาใช้ในการหล่อลื่นได้ แล้วตัวนี้เขาก็ไม่มีกลิ่นเลยนะครับปลอดภัยไม่เป็นพิษ แล้วคุณสมบัติของเขาก็เป็น dielectric ด้วยนะครับไม่นำกระแสไฟฟ้า ไม่ว่าจะใช้ในงานไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็สบายใจได้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นเกรดสังเคราะห์พรีเมียมใช้งานได้หลากหลาย ใครที่ชอบก็สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์นะครับหรือว่าตะกร้าตรงนี้ได้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ